มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้ง ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทย เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยบอสภัทรพล รัตนดาวเรือง ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกชนชั้น ทุกสาขาอาชีพ พ่อค้า แม่ค้า นักเรียนนักศึกษา ชาวสวนชาวไร่ ชาวนาเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพ ลงทะเบียนฟรี สอนคนสร้างงานสร้างอาชีพ มีทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ลงทะเบียนฟรี สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ กลับมาอีกครั้ง ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทย เพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยบอสภัทรพล รัตนดาวเรือง ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกชนชั้น ทุกสาขาอาชีพ พ่อค้า แม่ค้า นักเรียนนักศึกษา ชาวสวนชาวไร่ ชาวนาเกษตรกร ทุกสาขาอาชีพ ลงทะเบียนฟรี สอนคนสร้างงานสร้างอาชีพ มีทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ลงทะเบียนฟรี สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง สนใจติดต่อ ชื่อและเบอร์โทร ที่ปรากฏอยู่ด้านล่าง